สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สิบสอง กันนะคะ คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้เชลซีไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะคะ เลสเตอร์ได้ประตูจากจุดโทษของอายิวนาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า และเชลซีได้ สอง ประตูจากแจ็คสันนาทีที่ สิบห้า และเฟอร์นันเดสที่ยิงในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ อีกคู่ฟูแล่มเปิดบ้านแพ้วูฟแฮมตันไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ฟูแล่มได้ประตูจากอีโวบี้นาทีที่ ยี่สิบ ส่วนวูฟได้ สี่ ประตูจากคุนย่านาทีที่ สามสิบเอ็ด และนาทีที่ แปดสิบเจ็ด รวมทั้งโกเมสที่ยิงนาทีที่ ห้าสิบสาม และกุยเดสในนาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า ด้านเอเวอร์ตันค่ะ เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ขณะที่ทางด้านของบอร์นมัธนะคะ แพ้ไบรตันไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โดยบอร์นมัธเนี่ยได้ประตูจากบรูคนาทีที่ เก้าสิบ บวก สาม ไบรตันได้ สอง ประตูจากเปโดรนาทีที่ สี่ และมิโตมะในนาทีที่ สี่สิบเก้า นะคะ แอสตันวิลล่าเสมอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซ สอง ประตูต่อ สอง วิลล่าได้ประตูจากวัตกินส์นาทีที่ สามสิบหก และบาคลีย์นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนคริสตัลพาเลซได้ประตูจากซานาทีที่ สี่ และดิเวนนี่นาทีที่ สี่สิบห้า บวก หนึ่ง อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ อาร์เซนอลได้ สาม ประตูจากซาก้านาทีที่ สิบห้า ปาเตนาทีที่ ห้าสิบสอง และเอ็นวาเนรีนาทีที่ แปดสิบหก ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ สี่ ประตูของสเปอร์ได้มาจากแมดดิสันนาทีที่ สิบสาม นาทีที่ ยี่สิบ และปอโรนาทีที่ ห้าสิบสอง รวมทั้งจอห์นสันที่ยิงในนาทีที่ เก้าสิบ บวก สาม ไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะ ยังแข่งไม่ครบทุกทีม จ่าฝูงเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะคะ สิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบแปด แต้ม ส่วนอันดับที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบสอง นัดมี ยี่สิบสาม แต้ม คืนนี้ถ้าลิเวอร์พูลเก็บ สาม แต้มได้อีกนะคะ ช่องว่างระหว่างคะแนนเนี่ยจะเพิ่มไปเป็น แปด แต้มทันทีละค่ะ ส่วนเชลซีอันดับที่สามนะคะ สิบสอง นัดมี ยี่สิบสอง แต้ม เท่ากันกับอันดับที่สี่คืออาร์เซนอล และอันดับที่ห้าคือไบรตัน อันดับที่หก ท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะ มี สิบเก้า แต้ม อันดับเจ็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์ สิบเก้า แต้มเช่นเดียวกัน รวมไปถึงอันดับที่แปด แอสตันวิลล่า มี สิบเก้า แต้ม นิวคาสเซิลยูไนเต็ด อันดับที่เก้าค่ะ สิบเอ็ด นัดมี สิบแปด แต้ม อันดับที่สิบ ฟูแล่มนะคะ มี สิบแปด แต้ม ส่วนอันดับที่ สิบเอ็ด เบรนท์ฟอร์ดค่ะ สิบสอง นัดมี สิบเจ็ด แต้ม ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับที่ สิบสอง นะคะ สิบเอ็ด นัดมี สิบห้า แต้ม บอร์นมัธอันดับที่ สิบสาม ค่ะ สิบห้า แต้ม อันดับ สิบ สี่ เวสต์แฮมยูไนเต็ดมี สิบสอง แต้มนะคะ อันดับ สิบห้า เอเวอร์ตันมี สิบเอ็ด แต้ม อันดับ สิบหก เลสเตอร์ซิตี้มี สิบ แต้ม อันดับ สิบเจ็ด วูฟแฮมตันมี เก้า แต้ม อันดับ สิบแปด คริสตัลพาเลซมี แปด แต้ม อันดับ สิบเก้า อิปสวิชทาวน์มี แปด แต้ม และเซาท์แฮมตันอันดับที่ ยี่สิบ มีอยู่ สี่ แต้มค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะลงทำการแข่งขันกันอีก สอง คู่นะคะ เซาท์แฮมตันเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และอิปสวิชทาวน์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที ส่วนคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเวลา สามนาฬิกาค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ